นี่พี่น้องทุเรียนหมอนทองเฮา ตัดยอดได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ เบิ่งเฮาตัดยอดมัน ตัดยอดยาวประมาณศอกหนึ่งจ้ะ ยอดก็เริ่มมาอีกแล้วยอดคือมาดีแท้ถึกฝนเนี่ยเนาะพี่น้อง เบิ่งทิมใบอีกแล้วจ้ะ ทุเรียนต้นนี้เวลายอดมานี่มักทิมใบเนาะพี่น้องโอ้โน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  อย่าจับเด้อ เบิ่งพี่น้องใบเหลืองทิมใบเนาะจ้ะ อย่าจองเด้อน้องน่ะ อืมพี่น้อง เทิงเว้ายากเล็กน้อยก็ได้อันนี้ต้นทุเรียน ทุเรียนบ้านจ้ะพัตเตอร์พัตเตอร์มายืนยืนใกล้ๆทุเรียนบ้านนู้นบอกละ สูงกว่าพัตเตอร์เราแม่นวะ โอ้หล่มหล่มหล่มพี่น้องแต่ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนหมอนทองเฮาเนาะจ้ะ ปลูกคู่กันทุเรียนบ้านสองต้นกะงามทั้งสองต้นอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนี่ย อันนี้จะเป็นทุเรียนบ้านอยากได้ยอดมาเสียบอยู่พี่น้อง แต่เสียบยอดบ่เป็นนะ <laughs> นี่จ้ะกะพามาเบิ่งซื่อๆดอกว่าตัดยอดออกแล้วมันเป็นจังไดยอดมันเฮาก็ได้ถิ่มไปแล้วล่ะพี่น้องบ่ได้อัน บ่ได้เอามาไว้ให้เบิ่งเนาะจ้ะน้องออกมา สกปรกอย่าไปเล่น เบิ่งพี่น้อง ยอดไม้มาอีกแล้ว มดแดงสมขึ้นดีดีย่านตะเพียนี่ล่ะไม่ เบิ่งพี่น้องต้น ใหญ่กว่าอันทอ หลายคักแล้วจ้ะ เนาะทุเรียนหมอนทองเฮา เป็นตลอดอยู่ต้นนี้พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิได้ลงอีกอยู่จ้ะ อืม หญ้าคุ้มดินนี่คือเฮาสิบ่ตัด บ่ตัดบ่ดกออกเนาะจ้ะเฮาตัดอยู่แต่เฮาบ่ดกออกเนาะจ้ะพี่น้อง ปล่อยให้เขาคุ้มดิน เพราะว่ายามนั้นมันแห้งแห้งคัก บ่มีพืชคุ้มดิน พี่น้อง ใบเหลือง หล่น ยอดก็เริ่ม แตกอีกแล้ว นี่จ้าพี่น้องฝากพี่น้อง ติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube อีสานบ้านข่อย channel ในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ กับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพามาเบิ่งอัน หมากทุเรียนหลังจากเขาได้ตัดยอดไปแล้วซื่อๆจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเบิ่งหมักซีดา หมักซีดาส่วนก็บ่ได้ทำความสะอาดมื้อนี้เก็บได้สองโลเนาะจ้ะ ซีดากิมจูเฮาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง